ดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาชมเครื่องยนต์อเนกประสงค์แบรนด์ฮุสวาน่านะฮะ อันนี้ขนาด ห้าจุดห้า แรงม้า ก็เดี๋ยวเอามาแบ่งปันในราคาพิเศษนะ เผื่อใครอยาก <coughs> เป็นเจ้าของนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่เอาราคาพิเศษเลยนะ อ่า ห้าพันแปด พอ โอ้โห ผมว่าไม่รู้จะพิเศษยังไงแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางฮุสวาน่าเขาก็ทักมาอีกคุณเล็กครับขยับราคาหน่อยนะครับ อ่ะ นี่ ห้าจุดห้า แรงม้า เครื่องยนต์อเนกประสงค์ คำว่าอเนกประสงค์คือพี่สามารถเอาไปใช้กับอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ อ่ะ เปิดออกมาครับ สิ่งที่จะได้รับก็จะมีเรื่องของคู่มือมานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะฮะ มีประกันสินค้าให้หนึ่งปีนะฮะ เดี๋ยวทรัพย์สิริจะดูแลให้หนึ่งปีเต็มนะครับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ เป็นเพลาตรงนะคุณผู้ชมนะ อ่า นี่นะฮะ เป็นเพลาตรงฮุสวาน่ารุ่น หนึ่งหกสาม เอ็ม พี นะฮะ แบรนด์ฮุสวาน่าเลย ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆอ่ะพี่ท่านหนึ่งอ่ะซื้อผมไปละ แล้วผมแต่แกสั่ง หกจุดห้า นะ แต่ผมจะมึนเอา ห้าจุดห้า ไปให้นะครับ น้ำหนักโดยรวมก็ สิบห้า กิโลกรัมนะคุณผู้ชมครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ซีซี นะครับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ สี่ จังหวะนะ เป็นค่ายฮุสวาน่า คือหลายคนอยากได้แบบเครื่องยนต์ที่มีความคุณภาพทนทานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขยับเกรดขึ้นมานะครับ จากเดิมที่อาจจะเห็นของจีนในท้องตลาดเนี่ยมันแบบ สองสามพัน อย่างเงี้ย อันนั้นมันก็ใช้ไม่นานนะเนาะ เราก็ขยับเกรดขึ้นมานิดนึงไปเล่นแบรนด์ฮุสวาน่า ซึ่งอะไหล่มันก็มีในท้องตลาดบ้านเราอยู่ละตัวนี้นะครับ หรือสนใจอะไหล่ตัวไหนก็มาเบิกที่เราได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีของเหลวนะฮะ ก็คือเวลาใช้ก็ต้องเติมของเหลวด้วย ให้ราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิกไปน่าจะได้ประมาณสักสิบเครื่องได้นะนะครับฮุสวาน่าสวีเดนนะครับ ก็ให้ที่ ห้าพันแปดร้อย พร้อมเดินทางนะ แบ่งกันไปใช้นะ พี่น้อง มีแค่นี้นะครับ ไม่ต้องสั่งกันเยอะนะ เดี๋ยวมันจะไปกระทบเหมือนขวานเขาอีกนะฮะ ก็เอามาแบ่งให้ เอฟ ซี เฉยๆ พี่น้องครับ ห้าจุดห้า แรงม้าครับ สวัสดีครับ